ไชนีสวันละนิด อิงลิชวันละหน่อย เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่ปูนาหยุดเล่นก่อนได้ไหมเนี่ย
เอา ได้ได้ค่ะ
มาเข้ารายการกันก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
Chinese วันละนิด
English วันละหน่อยนะครับเย้้เปิดรายการมาวันนี้เนี่ยนะครับพี่กวินคิดว่าน้องๆทุกคนจะต้องรู้แน่เลยนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำสไลม์กันนะครับ
เย ใช่แล้วค่ะพี่กวิน
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า slime เนี่ยนะครับผม slime นะครับผมในทางคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะแปลว่าเมือก ซึ่งสไลม์ที่เราเห็นเนี่ยนะครับผมจะเป็นของเล่นที่อยู่ในรูปแบบของสสารที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบได้
อืม
จากของแข็งไปของเหลว
ใช่ค่ะ
จากของเหลวไปของแข็งนะครับผมซึ่งทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดจินตนาการนะครับผมแล้วก็เกิดความเข้าใจในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้
อือหือ อืม
วันนี้เนี่ยสไลม์ที่เราเอามาเล่นกันเนี่ยนะครับผมจะเป็นสไลม์ของทาง Elmer's นะครับผมแบรนด์กาวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะเรารู้จักกันดีในชื่อของกาวทำสไลม์นั่นเองนะครับ
อ่าใช่ค่ะพี่กวิน
ซึ่งการทำสไลม์เนี่ยครับผมพี่ปูนานอกเหนือจากจะทำให้เกิดความสนุกสนานแล้วเนี่ยยังสามารถพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆได้
ค่ะ อืม อ่า
แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์หรือว่า creativity ได้อีกด้วยนะครับ
โห นอกจากความสนุกแล้วยังได้พัฒนากล้ามเนื้อด้วยเหรอคะพี่กวิน
อืม
นอกจากนี้นะคะน้องๆคะเวลาเลือกสลามมาเล่นนะคะต้องเลือกซื้อสลามที่มีมาตรฐานนะคะและได้การรับรองความปลอดภัยจากมอก.อย่างเช่นแบรนด์
อืม
Elmer's นั่นเองค่ะ
เนาะสนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะพี่กวิน
อืม
แล้ววันนี้นะคะพี่กวินเราจะมาสอนน้องๆทำสลามนั่นเองพร้อมกับเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วยเลยแต่ว่าจะให้พี่กวินช่วยในการพูดภาษาอังกฤษหน่อยนะคะ
อืม ยินดีเลยครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
จัดไป เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยนะครับผมเราจะต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมซึ่งอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็คือชามนั่นเองนะครับผมกับไม้พายนะซึ่งชามในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า
ใช่เลยค่ะ อืม
bowl ชามที่เราเตรียมมาเนี่ยเป็นชามแก้วขนาดใหญ่เลยนะครับผมในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า
อืม
glass bowl นะครับผม glass bowl ถูกต้อง
glass bowl อ่าค่ะ
ส่วนไม้พายเนี่ยนะครับผมในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า paddle นะครับ
paddle
ถูกต้อง paddle นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเนี่ยให้พี่ปูนาเทกาวลงไปนะครับผมในโถผสม
อืม ได้เลยค่ะ งั้นเอาเป็นขวดนี้แล้วกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวยังไงพี่ปุนาขออนุญาตเปิดฝาขวดเลยดีกว่า
เปิดเลยดีกว่านะครับ
อ่า
ซึ่งกาวในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมเราจะเรียกว่า glue นะครับผม glue เนาะ
ถ้าบ้านน้องๆคนไหนนะคะไม่มีโถแก้วแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นพลาสติกได้นะคะ
ชามพลาสติกเนี่ยในภาษาอังกฤษเนาะง่ายๆเลยแล้วก็เปลี่ยนจาก glass ข้างหน้าเป็นพลาสติกนะครับผมก็จะเป็นคำว่า plastic bowl นะครับผมนั่นเองเนาะนะครับ
อื ม ได้เลยค่ะ
ทีนี้เมื่อเราเทไอ้เจ้าตัวกาวนะครับผมหรือว่า glue เนี่ยเข้าไปในโถผสมแล้วนะครับผม สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือของเหลวมหัศจรรย์นะครับผมของทาง Elmer's นะครับผมหรือว่าเราเรียกว่า Magic Liquid นั่นเองนะครับผมเราก็เทเจ้าตัว Magic Liquid ตัวเนี้ยเข้าไปในชามผสมนี้เลยนะครับผมพี่ปุนาเทเข้าไปได้เลยนะครับ
อืมค่ะ ได้เลยค่ะ
อาจจะเทไปสัก 2 ช้อนโต๊ะก่อนก็ได้นะครับผม
ได้เลยค่ะ
เมื่อเราเทส่วนผสมนะครับผมที่เป็นกาวกับ Magic Liquid เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ใช้เจ้าตัวไม้พายหรือว่า paddle เนี่ยนะครับคนส่วนผสมนะครับผมให้เข้ากันเลยนะครับพี่ปุนารู้ไหมคำว่าคนในภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่าอะไร
อืม อืม stir stir something หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ stir something แน่นอนนะครับ
อ้าว
ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมคำว่าคนนะครับผมเราใช้คำว่า stir up นะครับผม stir up นะ
อ๋อ stir up ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะฉะนั้นพี่ปูนา stir up เลยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับผมขั้นตอนนี้ให้เราสังเกตดูดีๆนะครับผมถ้าสมมติว่าสลามของเราเนี่ยยังไม่เหนียวข้นให้เราเติมส่วนผสมตรงนี้นะครับผมตัวที่เป็น Magic Liquid เนี่ยเข้าไปเพิ่มนะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้ครับผมจะต้องใช้ความแม่นยำอย่างมากเลยนะครับซึ่งความแม่นยำเนี่ยหรือว่าคำว่าแม่นยำเนี่ยในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า
ค่ะ
accurate นะครับผม accuracy หรือว่า accurate นั่นเองนะถูกต้องแม่นยำ
ถ้าสมมติว่าเราผสมส่วนแบบไม่พอดีกันนะคะสลามมันก็จะไม่เหนียวหนืดเหมือนที่เราอยากได้
พอเราคนไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับผมให้เราใช้แรงเนี่ยคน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 ไปจนส่วนผสมเนี่ยเริ่มที่จะเหนียวหนืดนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าเหนียวหรือว่าคำว่าหนืดเนี่ยก็ใช้คำว่า
อืม
sticky นะครับผม sticky เมื่อเราได้สลามที่มีลักษณะเหนียวหนืดในลักษณะนี้แล้วเนี่ยก็เป็นสลามที่เราพร้อมเอาไปใช้เล่นแล้วนะครับผม
อ่าค่ะ ว้าวโอ
ซึ่ง้ ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมคำว่ายืดเนี่ยก็คือคำว่า stretching นะครับผม stretching นั่นเองนะครับ
นอกจากนี้นะคะสลามของ Elmer's นะคะยังมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือ Glow in the dark นั่นเองค่ะถ้าสมมุติน้องๆเอาไปไว้ในที่มืดนะคะจะมีความแสงสว่างเรืองแสงออกมานั่นเองค่ะ
สลามของทาง Elmer's เองเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆพี่ปูนานะครับผมประเภทแรกก็คือเป็นประเภทที่พี่ปูนาทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า
อืมค่ะ
mixing นะครับผมเป็นประเภทที่เราจะต้องทำเอง อีกประเภทหนึ่งคือเป็นประเภทที่เราทำมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็คือเป็นประเภท pre-made นะครับผมแบบนี้
อืม
แบบนี้นะครับผม
เอ้าแล้วทำไมพี่กวินไม่บอกพี่ปูนาตั้งแต่แรกล่ะคะว่ามีแบบสำเร็จรูปแล้ว งั้นพี่ปูนาขอลองแกะดูหน่อยนะคะว่าสำเร็จรูปอะจะเป็นแบบไหนโอ้คือแค่แกะออกมาจากกล่องก็สามารถเล่นได้แล้วนะคะวันนี้นะคะพี่ปูนามีกิจกรรมมาให้น้องๆร่วมสนุกกันด้วยนะคะคำถามมีอยู่ว่าวันนี้น้องๆได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษจากการทำสลามของพี่ปูนากับพี่กวินกี่คำแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างจากรายการของเรา น้องๆ คนไหนที่ตอบคำถามถูกต้องและคอมเมนต์โดนใจพี่ปูนานะคะ รับไปเลยสไลม์จาก Elmer's นั่นเอง 10 รางวัลด้วยกันนะคะ
หรือใครก็ตามน้องๆ คนไหนเนี่ยที่แบบอดใจไม่ไหวแล้วอยากจะเล่นสไลม์มากๆเลยเนี่ยนะครับผมสามารถหาซื้อสไลม์ของทาง Elmer's ได้ที่ Shopee Lazada นะครับผมหรือว่า B2S B-Trend นั่นเองนะครับผมไปหาซื้อได้เลย
ค่ะ วันนี้พี่ปูนากับพี่กวินก็ต้องขอตัวลากันไปเล่นสไลม์กันก่อนนะคะน้องๆทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย